สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่มุกดาหารฟาร์มแพะ จังหวัดมุกดาหาร บ้านสวนไหม ซอย ยี่สิบสอง วันนี้พวกเราจะพามาดูกันค่ะว่าที่นี่เลี้ยงแพะกันยังไง
นี่คือกะละมังที่เอาไว้ใส่อาหารแพะ ซึ่งส่วนผสมก็คือข้าวโพดสับ ยี่สิบ กิโลกรัม และผิวถั่วเหลือง ห้า กิโลกรัม คนให้เข้ากันและนำไปตักใส่บนรางอาหาร เราจะใช้กระบวยตักอาหารให้เท่าจำนวนแพะในคอก อย่างเช่น คอกมีแพะเจ็ดตัว ก็จะให้เจ็ดกระบวย
ที่นี่คือโซนคอกแม่พันธุ์มีไว้ขยายพันธุ์ และโซนของพ่อพันธุ์เอาไว้ผสมพันธุ์ในฟาร์มและผสมพันธุ์จากฟาร์มอื่นอื่น
ลูกแพะในฟาร์ม ตัวผู้เอาไว้ขายสายพันธุ์ ส่วนตัวเมียจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ในอนาคต หลังให้อาหารแพะเสร็จจะต้องกวาดเศษอาหารบนพื้นให้เรียบร้อยด้วย